สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ เป็นเรื่องอะไร มาให้ไพ่สำหรับนี้ช่วยบอกนะคะ แม่หมอเชื่อได้ว่าภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงอ่ะ จะมีเจ้าของคลิปอ่ะ ที่เป็นเจ้าของคลิปจริงๆ คนที่เป็นเจ้าของคลิปจริงๆ จะได้รับข่าวดี สี่สิบแปด ชั่วโมงก็คือภายใน สอง วันนะคะ มาดูซิว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เช็คพลังงานของคุณกันก่อน เช็คพลังงานของคุณตอนนี้กันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น เจออะไรกันบ้าง ค่อยไปดูข่าวดีนะ พุ่งทะยาน เอาอยู่ แล้วก็แม่ พลังงานของคุณตอนนี้ดีมากๆ คืออะไรที่มันผ่านเข้ามา แม่หมอฉันไม่กลัว ผมไม่กลัว ไม่กลัวเลย เอาอยู่ ทุกอย่างเข้มแข็ง ทรงพลัง รู้จุดที่ทรงพลังที่สุดของตัวเองแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะไปต่อ พร้อมที่จะไปต่อ เป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆ เป็นคนที่ เอ่อ รักครอบครัว บางคนอาจจะเป็นคุณแม่ที่แบบว่าทำเพื่อลูกจริงๆอ่ะ หรือเป็นคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้าคนที่ลูกน้องรักมากๆอ่ะ แล้วคุณก็รักพวกเขา คุณใส่ใจพวกเขามากๆ ถึงแม้คุณจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะรู้ไหมว่าคุณรักพวกเขา คุณเห็น เอ่อ คุณมีความประสงค์ดีกับพวกเขาก็ตาม แต่คุณก็ยังคงทำแบบนั้นน่ะ ยังทำดีให้กับผู้คน ยังทำดีให้กับองค์กร ยังทำดีให้กับหลายๆคน ที่อยู่ใน เอ่อ วงโคจรชีวิตของคุณ คุณมีจุดประสงค์แล้วว่าจุดหมายหลักก็คือ เกิดมาเพื่อช่วย <laughs> ช่วยเหลือ เกิดมาเพื่อทำให้คนที่คุณรักอะมีความสุขที่สุด นี่คือพลังงานของคุณ พลังงานดีอะ พลังงานของคนที่แบบน่ารักมาก ใจดีมาก แล้วมาดูข่าวดีภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ข่าวดีภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงของคุณคืออะไรคะโอ้ ความโชคดี ความโชคดีเริ่มต้น การเริ่มต้นสิ่งดีๆ แน่วแน่ สัมพันธ์ แล้วก็ใฝ่ฝัน ความฝันของคุณ ความปรารถนาของคุณกำลังจะสำลิดผลภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ กลยุทธ์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไร คุณจะได้รับสิ่งนั้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง สิ่งที่คุณต้องการมาตลอดเวลา และแน่วแน่กับมันมากๆเลย เอ่อ แม่หมอจะยกตัวอย่างอย่าง เอ่อ ถ้าเกิดคุณจะไปประกวด <laughs> ถ้าเกิดคุณจะไปประกวด หรือมีการแข่งขัน การส่งโปรเจกต์ การอะไรแบบรออะไรแบบเนี้ย ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง คุณจะได้รับข่าวดีว่าคุณน่ะได้ คุณน่ะได้ ได้เข้ารอบ เออ ได้ชัยชนะอะไรแบบนี้ ทำให้คุณยิ้มได้อะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณพยายามทำ สิ่งที่คุณวางกลยุทธ์ไว้ตลอดเวลาว่า เออ มันจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะ คุณจะได้รับข่าวดีตรงนั้น ได้ ได้ทำ ได้สร้างผลงาน ได้โชว์ละ คุณจะได้โชว์ละ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะ บางคนรอ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ส่งโปรเจกต์อะไรไปสักอย่าง หรือทำอะไรสักอย่าง อยากจะผ่าน อยากจะถึงจุดที่ ที่เออ ได้ ได้รับรายได้ หรืออะไรแบบเนี้ย คุณจะผ่านอะ เขาจะส่ง เขาจะส่งเมลมา เขาจะส่งข้อความมา เขาจะทำอะไรก็ได้ที่ ที่บอกว่าคุณผ่านแล้วนะ คุณ คุณเก็ตแล้วนะ คุณโอเคแล้วนะ คุณจะได้แบบ เย่อะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้เลยนะคะ ได้ไปต่อละอะไรแบบนี้ ถ้าบางคนทำช่อง YouTube อยู่อย่างเงี้ย แม่หมอยกตัวอย่างเฉยๆนะ ถ้าบางคนทำช่อง YouTube แล้วก็พยายามทำ ก็จะเก็บ เขาจะให้เก็บชั่วโมงใช่ไหม มีผู้ติดตามกี่คน แล้วก็ เอ่อ มีผู้ดูกี่คนกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี้ย คุณจะได้ตามกำหนดที่ ที่เขาวางไว้ แล้วก็ผ่านกฎในการสร้างรายได้ นี่คือความ ความดีใจอะ ความแบบ เออ มันมีความพยายามทำมาตลอดอะ แล้วมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่แบบ เฮ้ย ฉันผ่านสักที ผู้ติดตามครบสักที ชั่วโมงในการดูครบสักทีอะไรแบบนี้ ประมาณนั้นเลย แต่คุณก็ไป ไป เอ่อ ไปแตกแขนงออกเป็นเรื่องของคุณน่ะ ที่คุณทำอยู่นะคะ แล้วมาดูไพ่อยากบอกอะไรอีก ชัดเจนมากว่าเจ้าของคลิปในวันนี้จะได้ จะได้ จะได้รับข่าว จะได้รับ เนี่ยแหละ ที่แม่หมอบอกไปอ่ะ เออ จริงๆ แม่หมอก็พยายามที่จะอธิบายให้มันมากขึ้นนะ วันวานอบอุ่น ทีมเวิร์ก แล้วก็คืบหน้า อืม จริงๆ เหมือนคนที่รอคอยแบบอะไรที่มันจะต้องแบบไปต่อ บางคนรอคอยเนี่ยเหมือนการวางกลยุทธ์ตลอด บางคนรอคอยที่จะเจอใครสักคนหนึ่งอ่ะ อยากให้เขาติดต่อมา พยายามติดต่อเขามากๆเลย พยายามติดต่อเขาตลอดเวลาเลย ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วเขาจะติดต่อมาแล้วคุณหาเขาเจอ แล้วจะได้แบบพูดคุยกัน จะได้แบบว่า เออ มาทำงานร่วมกัน หรือได้ไปเที่ยว หรือได้พูดคุยแบบจากที่ไม่เคยเจอกันมาเลย เนิ่นนาน ก็จะเป็นกรณีนั้นได้เหมือนกัน คุณจะมีความสุขอะ ถ้าคนที่ตามหาใครสักคนหนึ่งอยู่ คุณจะได้เจอเขา เขาจะติดต่อมาหาคุณ อย่างน่าอัศจรรย์ใจ แต่ถ้าไม่ได้ตามหาใครสักคนหนึ่งอยู่ก็เรื่องงาน เรื่องงานของคุณก็คือ เอ่อ บริษัทนี้เขาจะจด เอ่อ ทะเบียนอะไรกับคุณ เขาจะจดแบบว่า เออ ผ่านไหม คุณจะไปประมูลตรงนั้นผ่านไหม อะไรแบบนี้ มันเป็นลักษณะแบบนี้ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย เขาจะตอบกลับมาว่าคุณได้นะ คุณผ่านนะ คุณได้ คุณได้งานตรงนี้ไปนะ คุณ เอ่อ โปรเจกต์ของคุณผ่านนะ อะไรประมาณนี้ ชัดเจนมากๆ เรื่องแบบนี้ชัดเจนมากๆเลย สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณรอคอย หยุดนิ่ง น่าจะเป็นหลายๆคนเนาะที่แบบว่า เออ มัน มันเหมือนหมดหวังไปแล้ว คุณเหมือนหมดหวังไปแล้วว่า เออ จะได้ไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ไม่ลดความพยายาม ถึงแม้จะหมดหวัง แต่ก็พัฒนาตัวเองอยู่ในช่วงของการรอ ก็ ก็ไม่ ไม่ท้อใจนะ ก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ บางคน เอ่อ ส่ง ส่งงานไปให้บริษัทนี้ว่า เออ เขาจะรับไหม อะไรไหม อย่างเงี้ย คุณก็แบบถ้าเขาไม่รับไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ไปบริษัทอื่น ไปยื่นเสนอบริษัทอื่นๆอีก คุณพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เออ แสดงว่างานของคุณยังไม่เข้าตา คุณก็พัฒนาตัวเองแล้วก็ไปยื่นให้บริษัทอื่นๆ หรือบางทีก็ยื่นซ้ำๆ จนเขาแบบ เออ ยอมใจคุณอะ เออ คุณเก่งขึ้นทุกครั้งที่คุณไปยื่นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเลย ทบทวน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ลงทุนลงแรง แม่หมอจะสรุปให้อีกทีนะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์หรือเรื่องเกินความคาดหมาย แต่มันเป็นเรื่องที่คุณรอคอย คุณลงทุนลงแรง คุณวางกลยุทธ์กับสิ่งนี้ไว้แล้ว คุณตั้งใจมากๆที่จะทำมันให้ดีที่สุด และอยากจะนำเสนอผลงานของคุณในชิ้นนี้ให้กับ เอ่อ คนที่คุณอยากจะนำเสนอนั่นแหละ แล้วสิ่งนี้แหละ โดยประมาณนี้นะ เขาจะให้การยอมรับและตอบรับ ให้คุณได้เข้าไปร่วมงานกับเขา ให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะมีความสุขจาก จากความพยายามที่แบบมีมาตลอดอ่ะ คุณรอมาตลอดว่าเรื่องนี้จะได้ไหมนะ คุณรอมาตลอดว่าฉันจะทำสำเร็จไหม เขาจะยอมรับคุณไหม บอกได้เลยภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ คุณจะได้รับการยอมรับจากสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณตั้งตารอ แน่นอน แน่นอนนะคะ อืม แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ ฝันกลางวัน คุณมีจินตนาการแบบเยอะมาก สูงมาก แล้วก็เก็บงำ ครูใหญ่ ใจดี สิ่งที่แม่หมอเห็นอีกเรื่องนึงก็คือคุณเป็นคนใจดีมาก ใจดีมาก ใจเย็นมาก ใจดีมาก ใจดีกับคนอื่นมากๆอ่ะ ใครไม่ไม่คือไม่ คือไม่ต้องแสดงอากับอาการอะไรหรอกนะ แค่เห็นหน้าคุณก็รู้แล้วว่าคุณเป็นคนใจดีอ่ะ มันเพราะมันออกมาจากพลังงานไง ไม่ว่าคุณจะหน้าตาแบบไหนอะรู้เลยว่าเป็นคนใจดีมีเมตตามากๆ ทำเพื่อคนอื่น คุณเกิดมาเพื่อทำเพื่อคนอื่นน่ะ แม่หมอขอขยาย คุณมีพลังงานของเฟมินีนสูง สูงมากๆเลยนะ ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า ถ้าคุณอยากที่จะช่วยใครสักคนหนึ่งหรือช่วยหลายๆคนเนี่ยนะ คุณ คุณโชว์มาเถอะ คุณช่วยเถอะ คุณไม่ต้องเก็บไว้ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคงไม่เชื่อฉันหรอกอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่ต้องไปคิดแบบนั้น เอาออกมาเลย โชว์ออกมาเลย อยากจะบอก สมมติอยากจะยกมือบอกกับเขา อ่า ว่า เออ ต้องหาทางออกอย่างนี้นะคะ ทางนี้ดี อย่างนี้ดีไหมคะ หรืออย่างนี้ดีไหมครับ หรืออะไรแบบเนี้ย ต้องกล้า คุณต้องกล้าที่จะ เอ่อ นำมันออกมาเลย นำเอาสิ่งที่ข้างในของคุณที่คุณอยากจะบอกแล้วไม่ได้บอกอ่ะ กลัวเขาไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย บอกมาเถอะ เขาจะเชื่อไม่เชื่อ อย่างน้อยเขาได้ฟังเข้าหูละ ได้เข้าหูของเขาละ เขาจะ เขาจะเก็บแล้วว่าพิจารณาอีกทีนึง จงมั่นใจนะว่าสิ่งที่คุณพูดออกไป สิ่งที่คุณกระทำออกไปอ่ะ มันคือความหวังดีจริงๆอ่ะ คุณมั่นใจไปเลย ให้คุณมั่นใจไปเลยว่าคุณไม่ได้หวังร้ายประสงค์ร้ายอะไรเลย แล้วคุณจะเบา มันเหมือนจะโล่งอ่ะ เออ ฉันได้ ฉันได้แบบได้พูดสักที ฉันได้ทำแบบนี้สักที ไม่ว่าจะเกี่ยวกับคนในครอบครัวองค์กร หรือจะเกี่ยวกับการทำงานในโลกโซเชียลก็ตาม ทำเถอะ พูดเถอะ คุณได้ช่วยคนแน่นอน เพราะว่าพลังงานความจริงใจของคุณสูงมากๆ เขารู้ว่าสิ่งที่คุณพูดไป คุณไม่ได้หวัง เอ่อ ผลประโยชน์อะไรแอบแฝงที่ความเห็นแก่ตัวอะไรไม่มีเลยอะ แล้วคุณต้องมั่นใจด้วยว่ามันเป็นพลังงานจริงๆนะ ความหวังดี การใจดี คนที่จริงใจเนี่ย คุณไม่ต้องไปพยายามบอกใคร ฉันจริงใจ ฉันเป็นคนจริงใจอะ คุณไม่ต้องพยายามบอกใครเลย เขารู้ คนที่ไม่รู้ คนที่แบบว่าตัวเองไม่ได้จริงใจอะ คุณสังเกตไหม คนที่แบบตัวเขาไม่ได้จริงใจหรอกนะ ไม่ได้จริงใจกับเราหรอกนะ แต่เขามาบอกว่าหวังดีนะ ฉันหวังดีนะ แววตาเขามันโกหกอะ แล้วพลังงานของเขาเราก็รู้ว่ามันโกหก คุณ คุณสัมผัสได้ ดังนั้นเอาตรงนี้มาเป็นจุดที่ว่ายืนยันกับตัวเองว่า เออ ฉัน ฉันทำในสิ่งที่ ที่ดีจริงๆ มีประโยชน์กับผู้ ผู้คนจริงๆ มันคือพลังงานที่อยากส่งออกไปจริงๆ คือความหวังดีจริงๆ มั่นใจตรงนั้น มั่นใจตรงนั้นแล้วคุณจะ คุณจะไปต่อได้ ต้องกล้านะคะ ต้องกล้าเอาของดีของตัวเองออกมา ต้องกล้าที่จะ ที่จะแบบแสดงศักยภาพของตัวคุณ เพราะถ้าคุณไม่กล้าแม่หมอรู้สึกถึงการความอึดอัดของคุณ อาจจะแค่คิดอะแต่ไม่กล้าไม่ลงมือทำ ลงมือทำ ลงมือทำได้เลย ได้โชว์ได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัว จริงๆ แม่หมอก็เคยเป็น ความรู้สึกแบบนี้ก็เคย ว่าเออเราจะตรงนั้นตรงนี้เราก็เก็บเราก็กัก ไว้อะไรอย่างเงี้ย จน จนวันนึงรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้อะ พูดไปเถอะ เออ เราพูดไปเถอะ เรา เราหวังดีกับเขาอะ ยังไงเขาก็ฟัง ตอนแรกเขาไม่ฟังอะ เออ ตอนแรกเขาไม่ฟัง เขาไม่เชื่อ ก็ต้อง ก็ต้องปล่อย แต่พอเรารู้เลยว่าสักพักหนึ่งอะ เขาเปลี่ยน เพราะเขาก็ไม่มีทางออกอื่น แต่ไอ้การที่เขาไม่เชื่อมันคืออัตตา มันคืออีโก้ของพวกเขาเท่านั้นเอง ก้าวต่อ ไปต่อนะ ไปต่อ บูรณภาพเนี่ย พุ่งทะยาน อำนาจ คุณไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอก บอกได้เลย เจ้าของคลิป คุณไม่หยุดอยู่แค่นี้ ไม่ใช่แค่ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ด้วยซ้ำ คุณจะสร้างฐานอำนาจของคุณ สร้างพลังงานดีๆ โอ้ สวยมาก สร้างพลังงานดีๆ ให้กับตัวของคุณอีกมหาศาลจริงๆ คุณจะเติบโตไปเรื่อยๆ คุณจะเห็นต้นไม้ที่มัน ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ชีวิตของคุณอะ เติบโตแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาให้ความร่มเย็นกับทุกสรรพสัตว์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่คุณต้องใช้เวลาในการเอ่อรดน้ำ เอ่อ พรวนดินอะไรอย่างเงี้ย พอถึงจุดหนึ่งที่ว่าการรดน้ำพรวนดินไม่จำเป็นละ ต้นไม้ใหญ่มากพอที่จะอยู่รากอะลงลึกเข้าไปถึง เอ่อ ชั้นของดินที่มีน้ำอะ คุณสังเกตไหมต้นไม้ใหญ่ๆจะไม่ค่อยเป็นอะไร จะไม่ค่อยตายเพราะรากของเขาลึก คุณก็เช่นกัน คุณก็เช่นกัน คุณวางรากฐานของชีวิตของคุณไว้ดีมากๆ แล้วคุณลงรากเข้าไปถึง ถึงความชุ่มชื้นของดินแล้ว ดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าอะไรมันจะสั่นคลอน ไม่ต้องกลัว แต่สิ่งที่คุณจะต้องเจอ ในชีวิตก็คืออาจจะมี เอ่อ พวกแมลง พวกสัตว์อะไรต่างๆนานาที่คอยมากัดกินใบของคุณอะไรอย่างเงี้ย แม่หมอเปรียบเปยเฉยๆนะ มีบ้าง แต่มันก็ไม่ได้สะทกสะท้านที่จะทำให้คุณต้องเป็นต้นไม้ที่เหี่ยวแห้งไป ไม่ใช่ ก็ทำความเข้าใจแล้วก็ผลิตใบใหม่ขึ้นมา สมมติต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นของเป็นคุณเนี่ยนะ มีหนอนตัวหนึ่งมากัดกิน เออ เดี๋ยว เดี๋ยวต้นไม้ที่เป็นคุณเขาก็ผลิตใบใหม่ขึ้นมาอยู่เสมอๆ ให้คุณเข้าใจตรงนั้นว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆปล่อยวางได้ก็ต้องปล่อยวาง คุณเติบโตได้เสมอๆ และคุณทรงพลังมากๆ บอกได้เลยว่าเจ้าของคลิปคุณทรงพลังแล้วฉลาด โชว์นะ ต้องโชว์แล้วนะ ต้องเอาของดีของตัวเองออกมาโชว์ แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณมีเยอะมากๆอ่ะ แต่ยังมีความไม่มั่นใจมากพอ ดังนั้นใน สี่สิบแปด ชั่วโมงคุณมีโอกาสได้โชว์ คุณมีโอกาสได้โชว์ต้องเริ่มโชว์ของดีของตัวเอง ของดีก็คือศักยภาพของคุณที่คุณมี มันคือความรู้ มันคือความสามารถ มันคือความพิเศษของคนที่เก่งคนนึงอ่ะ คนเก่งคนนึง เก่งแต่ไม่เอาความเก่งของตัวเองมาใช้ประโยชน์อ่ะ มัน มันมันก็อึดอัด คนเก่งคนที่มีความสามารถเขาจะอยากสอนเขาจะอยากบอกเขาจะอยากให้ผู้คนได้เก่งเหมือนเขา นี่คือความรู้สึกของคุณใช่ไหมก็จงทำมันเถอะมันต้องมีสักคนแหละ ที่เขาเห็นประโยชน์ในในการที่คุณส่งออกไปอ่ะ ไม่ไม่เสียเปล่าหรอกแม่หมอบอกได้เลยว่าไม่เสียเปล่าและทำให้คุณได้เติบโตด้วยปลดล็อกความรู้สึกอึดอัดใจข้างในของคุณด้วยว่าเออฉันยังไม่เริ่มลงมือทำเลยมันมันกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะโล่งมันจะเบาสบายเราได้ลงมือทำเราได้ action ไปละ นี่คือสิ่งที่ ที่ไพ่ออกมานะคะและแม่หมอจะให้ไพ่ Oracle สัก สามใบให้กับคุณนะพลังงานในวันนี้ สำหรับนี้แล้วกันนะคะ เนี่ยคนเก่งคนคุณฉลาดอ่ะคุณเก่งอ่ะคุณไม่ต้องรออะไรละไม่ต้องรอให้มันแบบเอ้ยเดี๋ยว perfect ก่อนเดี๋ยวให้มันแบบเต็มก่อนเดี๋ยวให้มันดีไม่ต้องไม่ต้องรออะไรให้มันแบบไม่ต้องรอเวลาไม่ต้องผัดผัดวันประกันพรุ่งอะไรเลยจัดเลยเริ่มต้นเลยนะคะเริ่มต้นไวได้ไว เริ่มต้นวันนี้คุณได้วันนี้เลยเริ่มต้นวันนี้คุณคุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณประสบความสำเร็จวันนี้แหละ ฤกษ์ที่ดีที่สุดคือฤกษ์ที่คุณลงมือทำนะคะ โอ้จริงๆด้วยอ่ะ จริงๆด้วยคุณต้องคุณต้องแบบ move แล้วนะคุณต้องเอาเลยนะเนี่ยไพ่แต่ละใบของเทพต่างๆออกมาเนี่ยทักษะ skill ของคุณมีเนี่ยโฟกัสไปตรงนั้น โฟกัสให้ตรงนั้นให้ได้ว่าคุณดีที่สุดแล้วล่ะณเวอร์ชั่นของคุณเนี่ยคุณดีที่สุดแล้วแต่ถ้าคุณอยากจะดีมากกว่านี้คือการจะต้อง action แล้วได้พัฒนาบางคนแบบเอ่ออยากที่จะลง โชว์ผลงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ลงไปเลยโชว์ไปเลยกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองไปเลยบางคนอยากที่จะทำเกี่ยวกับโซเชียลก็ต้องกล้าเลยพูดไปเลยพูดอะไรก็ได้ผิดผิดถูกถูกก็พูดไปเถอะอย่างน้อยคุณได้ประสบการณ์แล้วเริ่มต้นน่ะนับหนึ่ง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จไปจนถึงร้อยถึงพันถึงหมื่นแสนล้านอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าคุณไม่มีนับหนึ่งอ่ะไอ้หมื่นแสนล้านน่ะจำนวนนั้นนะมันก็จะไม่เกิดขึ้นดังนั้นคุณจะต้องเริ่มนับหนึ่งก้าวแรกของคุณที่จะโชว์ทักษะความสามารถของคุณ ไพ่เชียร์มากๆวันนี้ไพ่เชียร์มากๆขอให้ทำภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนะโอกาสดีๆจะเข้ามาเลย อะไรก็ได้ที่คุณต้องการอยู่ในใจลึกๆแล้วไม่มีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยคุณเอาความมั่นใจตรงนั้นออกไปซะมันอึดอัดบอกตัวเองมันอึดอัด แล้วก็ได้โชว์ก็โชว์เลยฉัน เอ่อแพลตฟอร์มมันเป็นของฉัน ฉันโพสต์ในในแพลตฟอร์มของตัวฉันอะไรแบบเนี้ยคุณต้องมั่นใจแบบนั้นแหละมันเหมือนเป็นไดอารี่ demo ในผลงานของคุณ ทำแบบนั้นอะแล้วคุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง เห็นถึงความมหัศจรรย์ว่าเฮ้ยฉันเก่งขนาดนี้เหรอ เฮ้ยมันมีคนยอมรับขนาดนี้เหรออะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นเลยค่ะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ให้กับเอ่อเพื่อนๆหลายๆคนเลยที่อยากที่จะแสดงความสามารถ อยากที่จะโชว์ทักษะที่ตัวเองมีอ่ะ ก็ต้องโชว์เถอะ สนับสนุน แม่หมอก็สนับสนุนมากๆเลย เราไปเริ่มต้น เราต้องเริ่มต้น นับหนึ่ง ของของของสิ่งนี้ คุณนะไม่ต้องนับหนึ่งจากประสบการณ์ชีวิตแล้ว คุณมีทักษะมี skill ความสามารถของคุณเยอะมากๆ แต่คุณจะต้องนับหนึ่งในการส่งข้อมูล คุณจะต้องนับหนึ่งในการโชว์ แสดงออกอะไรแบบนี้ คุณจะต้องนับหนึ่ง แล้วแล้วก้าวแรกของคุณน่ะ ถึงแม้มันจะแบบโอ้โหยังดูติดขัดอยู่เลย มันก็จะต้องมีก้าวที่สอง ก้าวที่สาม มันจะดีขึ้น หนักแน่นขึ้น เก่งขึ้น สบายใจขึ้น เหมือนมืออาชีพมากขึ้น ถ้าไม่เริ่ม คุณจะไม่มีไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยนะ คุณต้องเริ่มนะ แม่หมอเชียร์นะคะ ก็วันนี้คลิปนี้หวังว่าจะเกิดประโยชน์ให้กับพวกคุณหลายๆคนนะคะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์บอกแม่หมอด้วยละกันนะคะ ว่าเออมันมีประโยชน์จริงๆ มันช่วยได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำช่องนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ